โอ๊ย กระดูกกระเดี้ยวฉัน ทำไมนักพยากรณ์อากาศ ถึงไม่ทำนายให้มันแม่นๆหน่อยเนี่ย ดื่มกาแฟกันครับ เข้าอกเข้าใจผู้กำกับฉากด้วยสิ ผู้กำกับยู พยากรณ์บอกว่า ฝนจะไม่ตก นี่ถ้ายังถ่ายไม่เสร็จนะ งานช้างแน่ล่ะ เหนื่อยแย่เลยนะครับ นี่ฉันอยู่ในค่ายทหารหรือไงกัน ยืนโคตรนานอะ ทำไมออกไปข้างนอกแล้ว เสื้อเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันกำลังโดนเมียดุ เพราะนายกำกับหนังอีกแล้วล่ะสิ เออ ถ่ายทำนอกสถานที่โอเคไหม เหมือนเคยครับ เยี่ยม แม้แต่เสียงเด็กยังชัดแจ๋ว ไม่ต้องพากย์เลย นายบอกให้เขาแสดงฉากผูกเชือกรองเท้าหรือไง โอ้ ฉันอ่านสคริปต์อยู่นะ แต่ก็นึกว่านายเปลี่ยนบท ว้าว แบบที่ผู้กำกับชเวพูดเลยแฮะ ผู้กำกับชเวน่ะเหรอครับ เขาบอกว่าเด็กผู้ชายที่ชื่อยองกุ๊กน่ะ เข้ากับทุกอย่างตั้งแต่แสงธรรมชาติ ไปจนแสงสะท้อน แบบที่ไม่ต้องไปปรับแสงเพิ่มเลยล่ะ เป็นเพราะเขาโชคดีหรือเปล่า ใช่ นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด ยิ่งถ่ายมากขึ้น ความคิดฉันก็ยิ่งมีมากขึ้น นายเป็นตัวอะไรกันแน่ ยองกุ๊ก วันนี้วันหยุดของนักแสดงพักล่ะ ไปหาอะไรดื่มด้วยกันดีไหมล่ะ วันนี้ผมยุ่งนะครับ ผู้กำกับ โอ้ อยู่ๆก็มีธุระอะไรนะ ผมมีเรื่องต้องคุยกับนักเขียนชเว ที่โซลครับ อ๋อ มีซัมติงกับนักเขียนชเวแล้วเหรอ ฮะ ว่าไงนะ เอ่อ ไม่ใช่ครับ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ <laughs> ผมอยากถามเรื่องสคริปต์นะครับ ไม่เอาน่า ผู้กำกับอยู่ นายต้องหัดบอกแบกบ้างนะ ฉันรู้นะว่านายพยายามหนักแค่ไหน เพื่อให้งานออกมาดี เวลาที่วิ่งเร็วน่ะ มันมองข้างทางยากนะ ยิ่งอีกคนวิ่งแซงหน้ามากเท่าไหร่ คนที่อยู่ข้างหลังก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น ใช่ไหมล่ะ โอ้ พอแก่ตัวลง ก็เริ่มพูดจาเหมือนเมียแล้วแฮะ ยังไงก็แล้วแต่นายเถอะ เออผู้กำกับ นายควรศึกษาเทคนิคจากเจ้ายองกุกมันบ้างนะ ฮะ ไม่งั้นนายได้เป็นผีโดดเดี่ยวที่ทั้งชีวิตเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับงานหน้ากล้องแน่ กินข้าวหรือยังอ่ะ ไม่หนาวหรอ มาคนเดียวเหรอ ทำไมถึงเอาแต่ถามอยู่ได้เนี่ย แม่เธออยู่ไหนอะ คุยกับป้าป้าอยู่น่ะ แล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้อะ อ่า เอิม ก็นะ เหตุผลไม่ได้สำคัญนักหรอก ตอนนี้ฉันอยู่กับดาราชื่อดังที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตที่แล้ว พอฉันไปเป็นราชการหรืออาชีพอื่น ก็มีความทรงจำให้ไปอวดเพื่อนล่ะ เราแสดงละครกับยอนซอตอนเด็ก ใช่ ยอนซอที่อยู่ในทีวีนั่นแหละ ฉันคงภูมิใจมากถ้าได้พูดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ นาย ทำไมนายแสดงเก่งจังล่ะ นายเหรอ นายอายุเท่าฉันไม่ใช่เหรอ ถึงจะไม่ได้เทียบกับอายุชาติที่แล้ว แต่ชาตินี้ก็ห่างกันโขดอยู่นะ เด็กนี่กินดีอยู่ดีก็เลยโตแล้วก็สูงเท่าฉัน แต่เด็กน้อยก็คือเด็กน้อย ไปเรียนการแสดงมาเป้า ทำไมฉันดูเหมือนดาราเหรอ ไม่ ก็นายเก่งกว่าฉันน่ะ แล้วนายก็ดูจะเป็นนักแสดงอ่ะ ชาติที่แล้วยอนซูเริ่มเข้าวงการจากการเป็นนักแสดงเด็ก และก็โตไปเป็นนางเอกละคร เธอไม่ได้ถูกบังคับให้มาแสดงเหมือนกับเด็กคนอื่นๆหรอก เธอรักอาชีพนี้ เธอตั้งใจทำงานมาตั้งแต่เล็กๆเลยด้วย แต่ตอนนี้น่ะ เรามันคนละชั้น เธอกำลังคุยกับคนที่มีประสบการณ์ด้านการแสดงมาสี่สิบปีอยู่ ฉันก็อยากแสดงเก่งเหมือนกันนะ แต่ฉันไม่ได้เรื่องเลยอะ นายพูดสำเนียงโซลก็เก่ง สำเนียงปูซานก็เก่ง แถมผู้กำกับยังชอบนายอีกล่ะ ไม่ว่าจะพยายามท่องสคริปต์เยอะแค่ไหน มันก็ยังไม่ดีพอ ฉันเรียนการแสดงทุกวันเลยนะ ยังเรียกฉันว่านายอยู่อีกนะ น่ารักซะจริง อืม ดูนั่นสิ เห็นต้นสนไหม ต้นสน ต้นสนแต่ละต้นดูไม่เหมือนกันเลย บางต้นก็โตเป็นเส้นตรง บางต้นก็แผ่ออกด้านข้าง แต่ต้นพวกนั้นก็ชี้ขึ้นไปทางท้องฟ้าเหมือนกัน ไม่ว่าโตแบบไหน การแสดงก็เหมือนกัน เธอไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสคริปต์นักหรอก แสดงแบบที่เธอต้องการเลย และวันหนึ่งเธอจะหาตัวเองเจอในสคริปต์นั่น เดินมุ่งหน้าไปทางทิศเดียวและหลงทาง เหมือนกับต้นสน ที่ยืนหยัดอยู่ในที่ของมันตรงนั้น อ่า ฉันพูดเหมือนคนแก่เลยแฮะ จริงเหรอพี่ ฮะ เหมือนกับต้นสนที่ยืนหยัดอยู่ในที่ของมัน ฉันก็จะแสดงในแบบของฉัน ใครบอกพี่มา คุณครูสอนการแสดงเหรอ ฉันไม่มีครูสอนการแสดงหรอกนะ ถ้ามีแล้วก็เดาว่าชาติที่แล้ว ฉันคงเป็นจางยองกุ๊กวัยกลางคนที่หมกมุ่นกับการแสดงจนคลั่งแน่ๆ ไม่มีนะ ดีที่สุดแล้ว ว่าแต่เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าพี่เหรอ พี่ พี่ไปเรียนการแสดงที่ไหนอะ Development เหรอ River Opinion มีแต่ชื่อโรงเรียนเฉพาะทางสำหรับนักแสดงเด็กในโซลทั้งนั้นเลยนะ ฮ่าฮ่า อย่าหัวเราะสิ พี่ไปเรียนที่ไหน คิดชื่อโรงเรียนซะด้วยแฮะ ใครมาเห็นก็คงเข้าใจว่าแสดงเก่ง เพราะทะเยอทะยานเหลือเกิน มีที่ไหนอีกนะ แต่จะให้ฉันบอกว่าเคยไปในที่ที่ไม่เคยไปจริงๆ ก็ไม่ได้หรอกนะ นำฮัง ที่ที่ฉันเรียนการแสดงน่ะ จะเป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากสถานที่ที่บรรจุความสนุก และบาดแผลของฉันไว้ แล้วก็ กำหนดการหนึ่งเดือนหมดแค่นี้ คิมด็อกจินหัวหน้าตลาดน้ำพัง แต่ก่อนที่ฉันจะไป ฉันขอบอกอะไรอีกหนึ่งอย่าง ทุกคนรู้จักยองกุ๊กกันใช่ไหม เด็กที่ขายปลากับแม่ที่ตลาดน่ะ เราจะไม่รู้จักได้ยังไงกัน ทุกคนในน้ำพังรู้จักยองกุ๊กกันทั้งนั้นแหละ เสียงเจ้าหนูนั่นน่ะ ดังมากตื่นมาเรียกลูกค้าแต่เช้าเลยล่ะ นั่นแหละ ทีนี้ฉันกำลังจะพูดถึงเขาแล้วค่อยไป มีอะไรเกิดขึ้นกับยองกุ๊กเหรอครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า นี่ตั้งใจฟังฉันเซเขาช่วยแม่ขายปลา และยังเป็นภาคภูมิใจของตลาดเรา เพราะได้ที่สิบของโรงเรียนด้วย ดังนั้น ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเราระดมทุนกันและเอาไปจ่ายค่าเทอมให้เขา เป็นไง ความคิดดีเลยครับ ยองกุ๊กทำให้ตลาดของเราคึกคื้นขึ้น เก็บคนละหมื่นวอนดีไหมล่ะ ฉันโอเคนะ เยี่ยมเลย เจ้านั่นน่ะ เหนื่อยมาเยอะแล้ว เรามาช่วยเท่าที่จะช่วยได้กันเถอะ อ่า เดี๋ยวก่อน ฉันมีความคิดดีๆ และตอนนี้ยองกุ๊กกำลังจะไปถ่ายละคร แล้วเราก็เป็นหัวหน้าพ่อค้าตลาดน้ำพัง มาทำอาหารเลี้ยงกองถ่ายกันเถอะ ใช่ใช่ คุณชเวร้านผลไม้ครับ คุณไม่ได้กำลังเล่นใหญ่ เพราะคุณพักซูยองก็อยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นเรื่องเดียวซะหน่อย ไงก็เถอะ ฉันเอาด้วยมาช่วยแบ่งเบายองกุ๊กกัน ว่าแต่เราลืมคิดกันหรือเปล่าคะ ว่าอาจจะไปขัดขวางการทำงานในกองถ่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำให้พวกเขาทำงานไม่สะดวก ทุกคนพวกเขาก็เป็นคนที่ต้องกินอาหารเพื่อประทังชีวิตเหมือนกันครับ เราต้องเตรียมอาหารตั้งแต่คืนนี้แล้วก็ไปกัน แต่บอกฉันล่วงหน้าด้วยนะ คุณยังคุณสนิทกับแม่ของยองกุ๊กฝากถามเธอหน่อยนะครับ โอเคค่ะ มาช่วยลูกชายที่ขายปลาในตลาดน้ำฮัง มานานแสนนานกันเถอะ ฉันเคยเจอแม่ของยองกุ๊กมานานมาแล้ว และทุกคนก็ซื้อปลาจากเธอ แต่แม่ยองกุ๊กน่ะ อีฮเยซอกทำงานของเธอต่ออย่างขยันขันแข็ง ในตอนนั้นเอง ฉันก็ได้เข้าใจว่าทำไมเธอถึงได้ทำงานนั้นด้วยความซื่อสัตย์และขยันภาคเพียร เป็นเพราะลูกชายของเธอ และในฐานะแม่คนหนึ่ง ฉันก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินตามรอยเธอ ถ้าอย่างนั้นก็มาเตรียมอาหารชุดใหญ่กันเลย ลุย